GrammarTest 13. Level, Intermediate.
มีอธิบายคำตอบเป็นภาษาไทย
Question 1. Do your parents approve blank gambling? 1. In. 2. Of. 3. On. 4. With.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 ใช้ approve of เป็นวลีที่ถูกต้องสำหรับการแสดงการอนุมัติหรือไม่อนุมัติต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ประโยคนี้แปลว่า พ่อแม่ของคุณเห็นด้วยกับการพนันหรือไม่
Question 2. Where was the computer fixed? I don't remember, blank. 1. Where the computer was fixed. 2. The computer where was fixed. 3. Where was the computer fixed? 4. The computer was fixed where?
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1. การใช้โครงสร้าง I don't remember where บวกประโยค บอกเล่า เนื่องจากในภาษาอังกฤษ การใช้คำว่า I don't remember จะตามด้วยประโยคบอกเล่าไม่ใช่ประโยคคำถาม
Question 3. What did he do when he discovered her plan? He made her blank. 1. Leave. 2. Left. 3. Leaving. 4. To leave.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 1 หลังคำว่า make จะต้องตามด้วยกริยาช่องที่ 1 base form โดยไม่ต้องเติม to หรือรูปกริยาอื่น เพราะโครงสร้าง make บวก someone บวก verb ใช้เพื่อแสดงว่าให้บุคคลนั้นทำบางสิ่ง
Question 4. Shall I turn on the radio? No, I'd rather not, blank, radio tonight. 1. To listen. 2. Listen. 3. Listening. 4. For listening.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2. โครงสร้าง I'd rather not บวก verb base form ใช้เพื่อแสดงถึงสิ่งที่ผู้พูดไม่ต้องการทำในปัจจุบัน โดยกริยาที่ตามหลัง rather ต้องเป็นรูป base form ไม่ต้องมี to
Question 5. Blank, more time, I would have checked my paper again. 1. If I had have. 2. If I have had. 3. If I had had. 4. If I will have.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3 ประโยคนี้เป็น third conditional เงื่อนไขแบบที่ 3 ใช้ในการแสดงความเสียดาย หรือเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นในอดีต โครงสร้างคือ if บวก past perfect had บวก verb ช่อง 3 would have บวก verb ช่อง 3
Question 6. He is considering no, blank. 1. Goes. 2. Gone. 3. To go. 4. Going.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 4 ในประโยค คำว่า considering จะต้องตามด้วยรูปแบบ gerund verb ing เพื่อแสดงการกระทำที่เป็นไปได้
Question 7. Someone had broken into the office and blank the files. 1. Steal. 2. Stole. 3. Stolen. 4. Stealing.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 3 ในประโยคนี้เราต้องการคำที่แสดงถึงการกระทำที่เกิดขึ้นในอดีต และเชื่อมโยงกับการกระทำที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น โดยใช้ had ซึ่งหมายความว่าเราต้องการใช้ past participle
Question 8. Kelly wants to see you today. I would rather he blank tomorrow than today. 1. Should come. 2. Came. 3. Comes. 4. Has come.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 โครงสร้าง would rather มักจะตามด้วย past simple tense ซึ่งในกรณีนี้คือ came เพื่อแสดงความปรารถนาในลักษณะที่ไม่เป็นจริง หรือไม่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
Question 9. You blank come if you don't want to. 1. Couldn't. 2. Can't. 3. Mustn't. 4. Needn't.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 4 ประโยคนี้ แปลว่า คุณไม่จำเป็นต้องมา ถ้าคุณไม่อยากมา ซึ่งใช้ needn't เพื่อแสดงว่าไม่มีข้อบังคับหรือความจำเป็นในการมาที่นี่
Question 10. This time last year Laura blank Tibet. 1. Is touring. 2. Was touring. 3. Has toured. 4. Had toured.
คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 ประโยคนี้แปลว่า ตอนนี้เมื่อปีที่แล้วลอร่ากำลังท่องเที่ยวในทิเบต โดยใช้ was touring เพื่อบ่งบอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต past continuous tense ซึ่งสอดคล้องกับการบอกเวลาที่ชัดเจน this time last year ขอบคุณที่รับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.